ต๊อกศุภกรณ์ตัดสินใจลาจอเผยบ้านบนเขา เรียกได้ว่าเขาคนนี้คงไม่มีใครไม่รู้จักสำหรับต๊อกศุภกรณ์ กิจสุวรรณ แม้ในละครมักจะได้รับบทตัวร้าย แต่ใครจะไปรู้ว่าชีวิตจริงนั้นแตกต่างกับในละครโดยสิ้นเชิง ต๊อกได้อัปเดตชีวิตของน้องบุตรโลก หรือลูกสาวให้ฟังด้วยว่า ตอนนี้ก็อายุได้เก้าขวบแล้ว ซึ่งลูกสาวก็ห่วงมาก จะเขียนข้อความแปะไว้รอบบ้าน บางครั้งก็โทรวิดีโอมา แล้วบอกว่าห้ามมีกิ๊กนะ ถ้ามีจะโดนทำโทษ ซึ่งเขาก็ตอบกลับไปว่า จ้าจ้ารู้แล้ว หนุ่มต๊อกได้ออกมาอัปเดตชีวิตในครั้งนี้ หลังจากมีข่าวว่าจะลาวงการแล้วย้ายไปอยู่ต่างจังหวัด โดยเขาได้บอกว่าตอนนี้ก็ไปไปมาๆระหว่างเชียงใหม่กรุงเทพ ซึ่งอนาคตบั้นปลายชีวิตจะย้ายไปตามวิถีอัตลักษณ์ ใช้ชีวิตเหมือนคนดอย ซึ่งตอนนี้ก็ได้ปลูกข้าว ทำแคมป์ไฟเตรียมเอาไว้แล้ว เขาได้บอกว่าเดิมทีแล้วตนเองเป็นลูกครึ่งชาวดอย แม่เป็นเผ่าลีซู พ่อไปรบที่สมรภูมิเขาค้อ จากนั้นก็ได้ไปสู่ขอแม่ แล้วก็แต่งงานกัน ทุกครั้งที่ปิดเทอมจะไม่ได้เที่ยวเล่นในเมืองเหมือนกับเด็กคนอื่น แต่ก็ขึ้นไปใช้ชีวิตอยู่บนดอย ก่อนหน้าที่สถานการณ์ไม่สู้ดีก็ได้แอบไปบวช ซึ่งหลวงพ่อก็บวชให้เงียบๆ ซึ่งถ้าเกิดมีเวลาว่างก็อยากไปอีก เพราะถ้าอยู่บ้านเยอะก็อาจจะทะเลาะกับคนที่บ้านได้ หากถามว่าสิ่งที่ได้จากการบวชคืออะไร หนุ่มต๊อกก็บอกว่าการบวชแต่ละครั้งก็จะได้ความรู้ในสิ่งที่ห้องเรียนไม่ได้สอน เจ้าตัวเล่าต่อว่าถ้ามีการบวชครั้งที่สามก็น่าจะเจอคำตอบแล้วล่ะ เพราะว่าที่เตรียมตัวไว้แล้วก็ยังไม่ได้คุยเข้มข้นกับทางครอบครัว ถ้าเกิดการบวชแล้วในขั้นบั้นปลายของชีวิตมันเป็นสิ่งที่ดีที่คาดหวังไว้ สำหรับต๊อกศุภกรณ์นักแสดงหนุ่มคุณภาพที่มากไปด้วยความสามารถ ในภาพที่ทุกคนจดจำหลายๆบทบาททั้งพระเอกและดาวร้ายที่โดดเด่น ในปุ๊ระเบิดขวดจากภาพยนตร์ สองสี่เก้าเก้า อันธพาลคลองเมือง และดาราไทยหนึ่งเดียวที่ได้ประกบกับซิลเวสเตอร์ สตอลโลน ในแรมโบ้ภาคสี่ ซึ่งเขารับบทเป็นมิน นายทหารกะเหรี่ยงกู้ชาติที่แฝงตัวมาเป็นลูกหาบและไกด์นำทางให้กับทีมของแรมโบ้เพื่อเดินทางข้ามไปในเขตพม่า โดยต๊อกยังได้ร่วมฉากแอคชั่นของเรื่องนี้อีกด้วย เรียกว่าฝีมือการแสดงเฉียบขาดเป็นที่น่าจดจำ เช่นเดียวกับชีวิตจริงของต๊อกศุภกรณ์ที่มีเรื่องราวมากมายให้จำฝังใจ